สวัสดีครับผมไก่จาก YouTube WeekenD Flow นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Wolvesville กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมตั้งทฤษฎีไว้ก็ คือทฤษฎีการโหวตมั่วนะครับ ผมจะทำการโหวตมั่วไปเลยนะครับ แบบ ไม่สนใครทั้งนั้นเลย แบบไม่สนโลกแล้วโลกจะมาสนใจเราจะเป็นยังไงก็ ติดตามรับชมดูครับ โอเค กดเริ่มเลยครับ ก็ โหมดที่จะไปนั้นก็คือไปโหมดเล่นทันทีนะครับ เพราะว่าขั้นสูงนี่ เหมือนเขาจะจริงจังกันมากครับถ้าเราไปโหวตมั่วเราก็มีสิทธิ์โดนแบนได้ครับ ซึ่งผมจะไปเล่นใน โหมดของเล่นทันทีนะครับ นี่ก็เขา ไม่ค่อยจริงจังกันเท่าไหร่ เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่จะได้เข้าไปเกียนนะครับ โอเค มาดูกันว่าทฤษฎีของเราจะได้ผลกันหรือเปล่าเนี่ย มาเราจะได้ อาชีพอะไร เครื่องรางเฮ้ย มา นักล่าค่าหัว เราจะทำการโหวตมั่วก่อน ประมาณ2คน ซึ่งผมจะโหวตมั่วใครไม่รู้แหละในนี้กับ โหวตเสร็จสมมติถ้าได้ผลนะ ก็ จะมาเอาเป้าหมายต่อ สมมติถ้ามันแบบ ไม่ได้ผลนะ ก็จะเอา11ต่อ <laughs> หรือว่าผมจะตายขึ้นแรกเปล่าเนี่ย อี โอ้โหเฉียวเราไปเลยนะใกล้ๆอะ ดูกันว่า ทฤษฎีนี้จะได้ผลไหม ใครดีใครดี คนนี้ละกัน <laughs> เฮ้ย ยอดโหวตเราได้3 4แล้ว5แล้ว 6แล้วอีกคนนึงอีกคนนึงเออ <laughs> สวย สวยงาม ได้ต้องได้ทฤษฎีการโหวตมั่ว ชาวบ้านนะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้11ต่อเลยครับ เพราะว่าขั้นตอนแรกเรา ทำสำเร็จนะครับ ซึ่ง เราจะเอาเป้าหมายของเราเพื่อชัยชนะนะครับ แล้วก็เริ่มเกมต่อไป สวย เดี๋ยวโหดมั่ว11ต่อเลยฮะ ถ้าสมมติถ้าบทนี้ตื่นขึ้นมานะ ผมก็จะทำการโหวตมั่วยากขึ้นหน่อยนึง ว่า เขาเปิดเผยบทบาทมาแล้ว ซึ่งความน่าเชื่อถือก็จะอยู่กับเขาเยอะมาก ซึ่งผมนี่ ยังไม่ได้เปิดเผยบทบาทอะไรก็ ความน่าเชื่อถือก็จะอาจจะต่ำกว่าเขานะ แต่ก็ไม่แน่ เกมนี้อะไรก็เป็นไปได้หมด อะไรกี <laughs> ดี กีบ้าอะไร แน่ใจแล้วว่าแฟนคลับ อาจจะตั้งใจเปล่าเลข6แหละ <laughs> เขียนว่าดีเป็นกีฮะ ซึ่งท่านผู้ชมก็น่าจะรู้ว่ามันเป็นอะไร ตอนนี้เราต้องตาม ท้องเรื่องไปก่อนนะ ไม่งั้นเฮ้ย ไม่ได้ฮะ ไม่ตามแล้ว ผมจะเอา15ก่อนเลย เพราะว่ามัน ขัดขวางแผนการของผมฮะ ไปลงไปนอนอีกรอบนะ 15 ไม่ได้ฮะ ตอนนี้ 15 ไม่ตาย โดนเผา อ้าว เป้าหมายเราตาย <laughs> ชิบหายแล้ว ไม่เป็นไรฮะ ตอนนี้เรา เป็นชาวบ้านแล้วนะครับ เนื่องจากเป้าหมายของเราตาย เราก็กลับใจเป็นชาวบ้านนะครับ ตาม มีนักกวางเพลิงฮะ มาเดี๋ยวเจอ ทฤษฎีการโหวตมั่วนะครับ รู้แน่นอนใครเพลิง เชื่อใจผม เดี๋ยวเรามั่วเลยฮะ ผีมั่วเลย 2 เพลิงชัวร์ เอา นี่ต้อง <laughs> ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ เอา 2 เขาเปิดเผยบทบาทเฉยเลย งั้น เอาเปลี่ยนเป้าหมายแล้ว 13 เพลิงชัวร์ <laughs> 14 มั่ว ก็มั่วครับ เพราะว่าคลิปนี้เป็นทฤษฎีการโหวตมั่ว มันก็ต้องมั่ว โหวตมั่วไปเลย ตามใจ 13 บอก 13 มั่ว ไม่ได้อะ คะแนนเสียงเราไม่ได้ นี่ครับ เราโดนเอฟเฟกต์จากหมาป่าฝันร้ายครับ ระหว่างคืนนี่ ถ้าโดน เขาไล่เอฟเฟกต์ใส่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ในตอนกลางคืนนะ ซึ่งปกติแล้วบทบาทของเรานี่ มันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> เรามาปั่นครับ ตานี้ตายเป็นหนึ่งอะ ที่เราอดมั่วไป 13 แน่ๆ 13 แน่ๆ จัดไป 13 แน่ๆ นี่ครับเราจะมั่ว 13 นะครับ เฮ้อ <laughs> ขอโทษนะเพื่อน แต่ว่า นายคือคนร้าย จัดไป โอ้13 ไอ้น้อง โอ้13โอ้13เชื่อผม เชื่อผมเถอะครับ พี่น้อง โอเค สำเร็จเป็นครั้งที่2ครับ ทฤษฎีการโหวตมั่ว ซึ่งไม่รู้ว่าบทบาทเขาคืออะไร เฮ้ย แม่ ไม่พลาดจริงๆอะ หมา ตอนนี้ก็เหลือ นักวางเพลิงนะครับ ซึ่งก็ไม่ทราบว่าใครเป็นนักวางเพลิง ระหว่าง3กับ6 ตอนนี้เราก็ตามนั้นไปก่อน เดี๋ยวเราถามบทเขาเอาก็ได้ ไม่ถามดิ เรามั่ว เราจะมั่วอย่างเดียว เราจะไม่ถาม หมานี่น่าจะตายครบแล้วนะ เราเอาชัยชนะดีกว่า นี่ผมว่า เขียนผิดนะ ลืมไปว่านึกว่าขั้นสูงครับ ปกติขั้นสูงนี่บทไอ้พวกนี้จะเป็น question mark จะไม่มีการเปิดเผยบนหน้าอันนี้ เอา6ชนะ เลยเพื่อน จริงๆ นี่ เอ้ย3เอาผมนี่โดนเพื่อนด่านะ เรียบร้อยอะ13ไม่เชื่อเรา ไม่เป็นไรอะ เพราะว่าตานี้เราไม่ได้ซีเรียสอะไร เอ้ย บอกแล้วไม่เชื่อ เดี๋ยวเรามาดูจุดจบของคนที่ไม่เชื่อเรากันดีกว่า เรียบร้อยครับ 3โดนเผาไปที่เรียบร้อยเนื่องจาก ไม่เชื่อเรา <laughs> โอเคครับ ก็เกมต่อมาเราจะไปเกียนในโหมดขั้นสูงกันเลยนะครับ โดนแบนก็ไม่เป็นไร <laughs> ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ใส่เครื่องรางคนบ้ากับ ล่าหมาทุกอย่างที่เป็นฝ่ายร้ายมา เป็นที่เรียบร้อยครับ ซึ่ง กดเล่นเลย โอเคเริ่ม ตอนนี้มีบทคนบ้านะครับ แต่ว่า เรา <laughs> ไม่ได้เป็นคนบ้านี่สิ เฮ้ยยังไง หรือว่าเรา จะมั่วนิ่มไปทางแบบนี้ ว่าโดนด่าแน่นอนเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยว มั่วไปเลยล่ะ จะไปสนใจใคร นี่ไงลางตาย วันนี้ต้องใช้ทฤษฎีของเราแล้ว51ฟ้า เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรฮะเราจะโหวตมั่วไปเลย จะไม่คุยกับใครด้วย11 51ฟ้า งั้นก็12เลยทฤษฎีของเรา ต้องถูกต้องอย่างแน่นอนนะ โหวตมั่ว <laughs> 4ก่อนเลย <laughs> เราไปโหวตมั่วโดนผู้สงสารนะครับ <laughs> นี่ ดูว่าจะได้ผลไหม เรียบร้อยได้ผลว่าคุณ ทฤษฎีการโหวตมั่ว ก็ ถือว่าพอรับได้ครับทฤษฎีการโหวตมั่วของเรา วันนี้คนตายเยอะมาก นี่สามเป็นผู้ทำนายวิญญาณ สวยเพื่อน ตอนนี้เราต้องหาสาบส่งก่อนนะ ไม่รู้ว่าใคร ตานี้มีคนบ้าด้วย ถ้าพลาดไปโดนคนบ้าก็ <laughs> คนบ้าชนะเลยนะ8 หา 16เอา16ล้านงั้น เราจะไม่อ่านอะไรทั้งนั้นนะที่แชท ชาวบ้านพูด เราจะมั่วนิ่มอย่างเดียว เรียบร้อยครับ ทฤษฎีของเราก็ ไปตามคาดหมายครับ ซึ่งตอนนี้ เหลือ สุนัข หมาจิ้งจอก หมาป่ายังรู้ไม่ใช่ หมาป่าอะไรสักอย่างอีกหนึ่งตัวนะครับ 7เปล่าฮะ ข้ามการประชุมโหวตมั่วเลย ไม่7ก็ ไม่7ก็10ฮะ ต้องมีสักคนอะ มั่วไปเลย นี่ เอาเลยมั่วเลย ทฤษฎีการมั่ว บ้าไหม บ้านะ เอ้ย สองบอกว่าเขาบ้า งั้นก็ ไม่น่าพลาดนะ <laughs> โอ้เรียบร้อยฮะ ทฤษฎีการมั่วของเรา <laughs> คนบ้าชนะนะครับตานี้ว่าอย่างนี้ดีกว่า
รู้
ได้ผลในช่วงแรกอะแต่ว่า ช่วงท้ายอะไม่เหมาะมากเลย เพราะว่าโอกาสมันน้อย โอกาสเยอะขึ้นดิ เพราะว่าคนมันน้อย แต่ว่าก็มีโอกาสโดนคนบ้าได้นะ ซึ่งอย่าลองเอาไปใช้นะครับ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับ การโหวตคนอื่นมั่ว เป็นยังไงกันบ้างครับ คลิปสนุกหรือเปล่าครับ ก็วันนี้ ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ